543
กินเยอะไม่ได้
<coughs>
แต่ก็อยากกิน
ใช่ กินวันละภูพอครับ
490นะพอ
เรามาดู นี้ก่อนครับ
พี่แนนอันนี้ไม่สวยอ่ะ
ไหนครับ
ลูกนี้กำลังดี
ลูกนี้ครับ
มันได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
เดี๋ยวครับ
ไซส์แบบนี้ อันนี้ไม่มีเนื้อ ฝั่งนี้ไม่มีเนื้อ
อ๋ออันนี้พอได้อยู่ครับเดี๋ยวให้ป๋าดูให้ครับ ป๋าอ้วนทุเรียนหมอนทอง ลูกค้าเยอะเหมือนเดิมครับเยอะทุกวันครับวันนี้ วันนี้180 บาทนะครับ เยอะ
เดี๋ยวผมดูให้มีน่าจะมีนะ ใครจะกินแข็ง
ใครกินแข็ง
แข็งอย่างนี้ไม่ขายหรอก
<laughs> แข็งเกินใช่ไหม แข็งเกิน
ผมจะให้ไม่ใช่ แข็งอย่างนี้ทุเรียนไม่แก่
อ๋อ
ไม่ต้องเอาอะไรมา อันนี้540นะ ลุงขายของอ่ะเนื้อไม่ผ่านลุงไม่ขายนายนทิ้งเลยนะ
ขาดออกครับ
ซีเรียสนะ
เยี่ยมลูกค้าบอกเยี่ยม <laughs> ขาดออกไว้ทางล่างก่อน
พอมันมืดเขาก็สวมรอย
<laughs> ว่า
มื่อนี้เป็นยังลูกค้าคือไม่มีแบบอร่อยนะวันนี้เราแบบอร่อย
ออก เงินเดือนออกเลยครับปะ20
ตอนนี้พี่เขา60
ใช่
บาท
ก้านยาววันนี้เหลือโลละ200 บาทครับวันนี้ อยู่กันสองหนุ่มสองมุมอีกแล้ว นี่ดูที่ปลาเกียร์กีดเยอะเหลืองๆอยู่นะ อีกหนึ่งวันนะครับผมบ่าวนิพลได้มาอัปเดตนะผมกับร้านทุเรียนร้าน ป๋าอ้วนนะครับ ตลาดนัดปตท.หัวตะเข้ลาดกระบัง ร้านป๋าอ้วนก็จะอยู่ติดกับ ถนนทางเข้าตลาดเลยนะครับ ใกล้ๆกับลานจอดรถมอเตอร์ไซค์ อีกลูกหนึ่ง กินแข็งเดี๋ยวเชียวเนี่ย <coughs> เดี๋ยวปลาคัดให้
ไม่รู้ลูกนี้ ลูกเล็กหน่อยแต่แข็งหน่อย
แข็ง
จูน ได้ไหมมาจิ้มดูดิ
จิ้มหลายคนไม่ได้หรอกจิ้มคนเดียวก็รู้แล้วคนที่สองมาจิ้มเดี๋ยวเขาได้กดไม่ได้
<laughs>
ไม่เป็นไรไม่ว่ากันเดี๋ยวให้ดูมาดู
มา
ดูคนกินอ่ะมาดู
มาดูเลยครับ
มันกินออกแข็งอ่ะ
อ๋อ
ใช่ กินออกแข็งแล้วเนื้อสวยมาก
ลาดำ
แข็งเกินแต่เมื่อกี้นิ่มอยู่ฝั่งนู้นมันนิ่มนะ
ขยับลงไปข้างล่างนิดนึง
อันนี้แข็งเกินจูน
ข้างในมันนุ่มนะ ถ้าสัมผัส
นุ่มได้อยู่
ถ้าสัมผัสนิ่มกว่านี้มันก็เลยสุกในดิ
ครับ
จูนมาดู อันนี้มันถึงพี่โอแล้ว
ข้างล่างมันนิ่ม
ข้างล่างมันนิ่ม
ได้นิ่มในแล้วครับ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวกินไม่หมด
นิ่มใน มา <coughs> คัดสวยๆ ลูกน้อยๆกับนี้ครับ พอดีๆพอกระเทือนครับ กินเนื้อแบบไหนครับป๊า
กำลังกินไง
พอดี พอดีสุกพอดี แต่ไม่เละ
พอดี
<laughs>
437 บาท
ครับ เห็นมั้ย
แต่ถุงเรื่องมันตั้งแต่
เอาบ่ปอกบ่ ปอก
ไอ้ผมจำคนผิดเหรอ
คนละคนเนี่ย
เอออีกคนหนึ่งนี่ว่าไม่ต้องปอก
เออ
เออ
ป๋าจำคนผิดแล้ว
คนผิดเลยดิ ไม่เป็นไรของไม่ยากหรอก
180 บาทนะครับวันนี้ มาอีกแล้ว มาครับ ร้านป๋าอ้วนยินดีต้อนรับลูกค้าทุกคนครับ ตลาดกำลังเริ่ม
เดี๋ยวดิรอก่อน
ไป
ของยังไม่ได้เลย
ตั้งไปแล้ว
อ๋อ ดูว่าจะไปแล้วไปได้ไงของยังไม่ได้เลย
ตั้ งไปก่อนแล้ว
เมื่อยจิ ห้องรู้เถอะ ว่าไว้ยุ่ยเศร้าซะเว้ยข้อขากันนะ กูเลยเมื่อยแทน
<laughs>
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเสร็จนะอย่าเพิ่งเสร็จนะ เพิ่งไปนะอย่าเพิ่งให้นะพอ
แถม
แป๊บนึงมันได้น้อย
เห็นไหม ป๋าบอกว่ามันน้อยได้น้อยแถมอีก มีแถมครับ
อยู่ที่เราไม่ได้ทุกคนนะพี่อยู่ที่เราว่าเราพิจารณาเองว่าใครได้น้อยแค่นั้นเองนะ
ป๋าอ้วน ครับใช่ใช่ อาจจะไม่ได้
ไม่ใช่ว่าบางทีคนบอกว่าวันนี้เห็นแถมทำไมไม่แถมอ่ะ
อาจจะไม่ได้แถมทุกคน
มันไม่ได้เกี่ยวนะครับเพราะว่า
แต่ดู ว่าเนื้อได้น้อย
เดี๋ยวมันได้น้อย
แกก็ให้เพิ่มอีก แน่นอน
โอ้โหลูกนี้ทุเรียนโคตรน่ากินเลยว่ะ เปลือกบางมากเลย
โอ้
แม่งสวยกว่าลูกซื้ออีก
ครับ
เป็นเหี้ยอย่างเงี้ย
สวยสวยก็ลูกอันนี้
โอ้ยโทษทีผมแรงมา
มันเป็นประเพณีของร้านนี้
มันเป็นประเภทนี้อ๋อ
มันเป็นเพลนี้แมนครับ
ลูกแถมจะอร่อยกว่าลูก
เอ๊ะ
<laughs> ลูก
มันเป็น
ป๋
ประเพณีของร้านนี้
าบอกว่าถ้าลูกแถมสิงามก็ลูก
ซื้อมาเท่าไหร่อ่ะลูกแถมแม่งโคตรอร่อยอ่ะ
เป็นอย่างนั้น
<laughs> มาเลยครับร้านป๋าอ้วนครับเปิดทุกวันครับวันนี้180 บาทพามาดูก้านยาวครับ200 บาทนะมือนะก้านยาว งามงามทุกคน หอม แสดงว่ามื้อนี้สุกเลยเนาะครับกินมันออกเหรอ
นี่ทุเรียนพอดีสุกหน่อยเลย
ครับ
สวยทุกลูกเลยนะ
มาก่อนเลยขัดก่อน
เนื้อได้ทุกลูกเลย
อีกสักพักนี้ก็ลูกค้าก็รุมแล้วครับร้านแกน่ะ ตอนนี้ลูกค้า ก็กำลังจะ มาเดินตลาด คนก็กำลังจะเลิกงาน หมอนทองหมอนทอง แบบเป็นแพ็คก็มี เลือกเลยครับเลือกเลย หมอน
จะมองดูเลยครับ นี่ก้านยาว
ก้านยาว ก้านยาวโลละ200
ดูเนื้อก้านยาว ลูกมันกำลังกิน
กล้วย
จับโคนครับก้านยาวจับโคนมันมีปิง
อ๋อ
มันเป็นปิง
มันตัด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ทีแรกพี่เราไม่ได้เก็บเรานวดเก็บอย่าไปกลัวกลัวไหม
<laughs> คนหับอยู่บนเดียว เปล่า
เนื้อก้านยาว
อ๋อเนื้อเนียน
ต้องกินเนื้อสุกนะก้านยาวนะ
ต้องกินเนื้อสุกใช่ไหม
ใช่
กรอบนอกนุ่มในไม่ได้นะ
กรอบนอกนุ่มในปลาบอกมันจะฝาด
560
560ค่ะ
มัน567อ่ะ560
แก่แล้วไปเลือก
ไม่จะดีได้หรอกันนะ ก้านยาวที่แก่ยากกว่าหมอนนะ
มันกลมเนาะ
มันเปลือกหนานิดนึง
กลมมันกลม
เหนียว ตั้งมันเหนียวมาก มันถึงต้านทานโรคได้ดีกว่าลูกทุเรียนลูกยี่ห้อ
เนี่ย ฝากของเลยนะ
หวานก็เป็นเนื้อออก
อ้าวกินดิ
กินเลยครับ
กินเลย
ของอย่าของ
ทั้งหมดนั่นแหละ
งั้นมันจะสุก
ไม่หวานก็บอก
ครับ
มันก็คือไม่หวาน ก้านยาวสุกขนาดนี้ไม่ต้องกลัวความหวานหรอก
ก้านยาวก้านยาวคุณ มาครับมา180 บาทครับหมอนทองระยอง หมู่บ้านนี่มันไม่ให้สุกเด็บอ่ะมันก็เลยเอาอันนั้นครับ
เม็ดใหญ่มาก
ก้านยาวเป็น
อ๋อเม็ดมันจะออกง่าย
ก้านยาวเม็ดใหญ่
เม็ดใหญ่
เม็ดใหญ่กว่าหมอนอ่ะ แต่ ทุกอย่างทุกอย่าง น่าจะหมอนดีกว่าขึ้น ได้กินได้เคี้ยวได้กินเนื้อที่ดั่งใจด้วย ก้านยาวได้กินเนื้อสุก
นิ่มเหมือนเดิม
นิ่มนิ่มพอมีแต่ไม่นิ่มมาก
มันก็บนหอดเวลา
กับเบิ้งไปแล้วบอก บ่ไปครับบุหรี่
นี่แหละช่วงเวลาครับกัน
จะเบิ้งไม่ได้เลย
สสช่วงเวลาสสครับคัน เรียนอยู่ไหนครับอยู่นี่บ่วัดพ้นนี่บ่ ออกมารีไลท์เนี่ย โอ้ย ออกกำลังกายมาร้านเองเลยตอนเนี้ย นิ่มๆเหมือนเดิม ครับครับ ลูกค้าประจำปะนิ่มๆ
โอ้นิ่มน่าจะยากเลย
นิ่มแม่นบ่
เนื้อนิ่มน่าจะยาก
ได้บ่ ถ้าลูกค้าบอกว่าได้ก็
ต้องดู
โอเคเลย
ตรงข้ามด้วยนะ บอกว่าได้มี
สองลูกเหมือนเดิม
เท่าไหร่นะ
ได้
ปลาจากโลกก็เมื่อกี้อ่ะ
560
นี่พี่แก <laughs> แมนครับ เห็นลูกค้ามาเอาทีละสองลูกเลย
400
เพราะว่ามันอร่อยอ่ะ
อร่อยมันแซ่บถ้าพอดีกับลุงกับเปลี่ยนให้เลย
วันนี้ลืมเตรียมมาตั้งมั่วไปหมดแล้วตอนนี้
บอกว่าให้เอากระตามาใส่ <laughs> บอกให้เอากระตามาใส่ ว่ามันนี่ปลามีตาช่างดิจิตอล
แก่หรือไม่แก่
แก่ตัว
ตอนนี้ผมไม่ต้องแก่ 1,130
สองลูก อันนี้ลูกค้ากินนิ่มนะคิวเนี้ย แกจะมาซื้อทีละสองลูกเลย แบบกินนิ่มๆ
ทุเรียนพวกนี้ไม่นิ่มมากแต่อร่อยมาก เรียนไว้อย่างนี้สุดยอดเลย
หรือไม่ถ้ามันยังไม่นิ่มก็ ภูไหนที่มันไม่นิ่มก็เก็บไว้ข้างนอกก่อน เดี๋ยวมันก็สุกขึ้นเรื่อยๆเข้าแล้วขอบคุณครับ
หิวน้ำกัน ออกแรงหน่อยไม่ได้
สามเข่ง
มันนี้ครับมาว่าน โอเคครับ
ครับ
ตัวสลายกับหลุดมือจริง เป็นอะไรก็ไม่รู้
มันมืน
ไหนใช่แม่
เดี๋ยวแถม เราจะมาซื้อเทละสองลูกเลยเนาะคนเนี่ย
มันก็ประจำอะ
ครับ
แล้วเมื่อกี้บอกว่าไม่ซื้อที่อื่นเลย เพราะอะไรอ่ะเพราะมันอร่อย
ครับ
ทุเรียนอย่างแกกินเนี่ยเพราะแกกินเนื้อจะไม่แข็งไม่นิ่มมากเลยมันได้รสอยู่แล้วไง
ครับ
ถ้ากินแข็งเกินก็ไม่ได้รสชาติ
อืม
แข็งจริงๆทุเรียนต้องให้แก่จริงๆนึงจะมัน
อืม
เอาปูนี่ใส่เมื่อกี้
แถมไปอีก อันนี้แถมนะลูกค้า อันนี้แถมนะ ลูกนี้ป๋าบอกมันไม่สมน้ำสมเนื้อ กลัวนะ อันนี้ภูแถมนะครับ มาบอกลูกค้าด้วย ภูนี้แถมภูนี้เพิ่มให้
อันนี้ใส่สองแพ็คใส่กับใส่ด้วยเพราะมันไม่ยาก
แม่นครับ
บ่หมด
อันนี้มัน
แพ็คเดียวว่าหนาหมด
อันนี้มันลูกไง บ่น่าเบิด มาครับ มาก่อนได้เรียกก่อน เรียกเอาเลยครับ
ทำอะไร
ชอบแบบไหน
เอาพอได้กินอ่ะ
โอ้ยไม่เน่นไปเอาหามเอากรอบ
พอได้กิน
มาด้วยกันป่ะล่ะ
มา
มาด้วยกันเอาดีๆเอาผมมาแล้วพอดีกิน
เอาคนละเครื่องหน่วย
เอาครึ่งไป
เอาผู้นึงเอายังก็กรอบนอกนุ่มในผู้นึงเอาพอดีกินครับ
นี่ก็จะจืดนะ
ไม่จืดดอก
ฮะ
ไม่จืดดอกทุเรียนทุเรียนอุตรดิตถ์
ของอุตรดิตถ์ของอุตรดิตถ์
เดี๋ยวเรียนใจให้
นี่ทำอะไรเนี่ยยูทูบเหรอ
ครับ ถ่ายไปลงในแฟนเพจครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
ผู้ติดตามไลน์มาได้แล้ว
ไอ้บ่ค่อยหลายหรอกครับ60,000กว่าเกือบ 70,000เนี่ยนะครับ ฝาก ไปเบิ่งในช่อง YouTube บ่าวนิพลพากินพาเที่ยวด้วยนะครับ
เพราะยังไงลุงโทนี่คนน่ะ
อ๋อ <laughs> ไปไกลโพด
คนติดเขาต้องไปหา
แมนบ่ครับ
หา FC เขาไลน์อ่ะ
ครับ สไตล์เพื่อนนั่น
ตัว
พวก hardcore แต่พวกนั้นนะ
เขาต้องตัว
<laughs> แมนครับ
ละครน่ะ
แมน
ตามเขาอ่ะ
แมนครับ
เบิ่งอยู่ว่าอะไร
แมนครับแมนครับ
ต้องสั่งตัวตน
เรียบร้อยครับผม ขอบคุณครับผม
ละครนะ